វិញពីលូកាស
โอ้โหโดนศอกเหมือนกันนะโอ้โห มึงลูกน้องปีเตอร์เดดแมนตัวนี้โอ้โหโชว์ท้องแข็ง
ម៉ាត់ ពួរទឹកអូយ អូយ បាទមើលទៅ អាច
หาขว ศึกมวยจากประเทศกัมพูชาเมื่อวันอาทิตย์ที่
ទប់បាន ទឹកពីរ ទេបាទ រិទ្ធី លូកាស
หกเมษายนที่ผ่านมา
បាទ អូយ៉ា ល្អិល ទឹកពីរ បាទធូ
มุมแดงจากกัมพูชาริดธีรุกะ
បាទទឹកបីចូល បន្ត
ปะทะมุมน้ำเงินจากประเทศไทยอินทรีดำ
បាទ ជង្គង់ មួយទៀត បាទរបស់អ៊ី ស្ដាមម៉ាត់ពោះទឹកមួយ របស់អ៊ីស្ដាម ជង្គង់របស់អ៊ី ស្ដាម
ส. พาราช หมัดซ้ายจิ้มลำตัวเข่าเสียบไปอีกทีแม่โอ้โห
បាទ លូកា ដើរចូល លូកាចង់ បកកែ
เดินเบียดเข้ามาไม่ได้กลัวฮะพี่แกท้องแข็งอะ
អ ឺ ឆ្អឹង ជំនីឬ អីផងបាទ ចូលទៅ គឺទាត់ កែងដូរ ជាមួយនឹង បាទ អ៊ីស៊ីដាម អ៊ីស៊ីដាម អី យោ កែងមក ដូរគ្នា
ลูกศิษย์ปีเตอร์เดดแมนแน่ๆแม่บวกศอกเข้ามาไม่โดนเอาเสียบเข่าเข้าไปโอ้ยบวกศอกอีกทีแม่อินทรีดำเข้ามัวๆไม่ได้นะแม่พี่เขามีศอกเอ๊ะศอกซ้ายมาแม่จะพาพาเข้ามามันไม่ไม่โดนฮะ
លូកា ថាបើមិន ដូរកែង លេងមិនឈ្នះ ទេបាទ កែង ហើយ ដេញមកកែង ហើយ អ៊ីស៊ីដាម ដើរចូល វិញម្ដងរិទ្ធី លូកាថយ ថយ ទាត់ មួយ
เดินเบียดเข้าไปอุ้ยแข้งซ้ายเอาหมัดขวาฮุกตบกระโดดเข่าลอยแล้วโอ้ยโอ้โห
លូកា ថយវិញ ជង្គង់ របស់អ៊ី ស៊ីដាមអាយ៉
โอ้โห
ាយ៉ាងម៉េចហ
โอ้ยหัวฟาดเชือกเลยฮะ
ើ យ បាទ លើកទុន មែនតើហ
โอ้ ย โอ้โห
ើយលូកា
อุ้ยโดดเข่าลอยไปแต่อุ้ยเล็งเข้าท้องอะโอ้โหนี่นี่มีกอดเข่าไว้ด้วยฮะ
បី ទៅ រួចទេ ប្រាំ ពីរ
กอดยังเข่ากลัวนะโอ้ยยอกไปอีกดอกหนึ่ง
ក ខៀវអ៊ី ស៊ី ដាំសផារ៉ា។